ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน บ้านช่องรกเป็นนรกชนิดหนึ่ง ความรกรุงรังของบ้านไม่ใช่ความบังเอิญ แต่ไหลมาจากใจที่ดูดาย มักง่าย ขี้เกียจจัดแจงสะสาง บ้านเรือนร้อนเป็นไฟ จากโทสะของคนอยู่อาศัย เป็นนรกขุมหนึ่ง เสียงทะเลาะด่าทอบงเบ้ง ไม่ได้ดังขึ้นเองลอยๆจากอากาศ แต่ไหลมาจากใจร้อนๆ ขาดเมตตาต่อกัน บ้านช่องเป็นระเบียบ เทียบได้กับวิมานหลังหนึ่ง ความเป็นระเบียบเรียบร้อยสบายตา ไม่ใช่ความบังเอิญ แต่ไหลมาจากใจที่มีวินัย ไม่มีความขี้เกียจ เก็บกวาดเช็ดถู บ้านเรือนเย็นเหมือนน้ำ จากการรินเมตตาปราณีให้กัน เป็นสวรรค์ชั้นหนึ่ง ซึ่งรัศมีสว่างแห่งความการุณ หาใช่สายลมแสงแดดที่ฉายเอง แต่ต้องแผ่ผายมาจากใจที่สบายจริง จากการรู้จักเห็นแก่ผู้อื่น เห็นแก่ใจที่สบายของคนร่วมบ้าน มากกว่าใจที่มักง่ายของตัวเอง ใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธาน อะไรอะไรไหลมาจากใจ บ้านไหนมีแต่ใจเย็นใจเย็น ก็จะเห็นด้วยตาเปล่าว่าเหมือนสวรรค์ บ้านไหนมีแต่ใจร้อน ใจร้อน ก็ร้อนเผาราวนรกตั้งแต่นึกถึง ส่วนบ้านไหนมีทั้งใจร้อนและใจเย็น ก็ผันผวนปรวนแปร เอาแน่ไม่ได้ วันไหนฝ่ายเย็นชนะก็เหมือนวิมานดิน วันไหนฝ่ายร้อนได้ชัยก็กลายเป็นถิ่นปีศาจ เมื่อถามตัวเองว่านึกถึงบ้านแล้วนึกถึงอะไร หากนึกถึงสวรรค์ก็ควรนึกยินดี มีแก่ใจรักษาไว้ แต่หากบอกตัวเองว่านึกถึงบ้านแล้วนึกถึงนรก ก็ควรตกลงกับตัวเองให้เด็ดขาดว่า ความร้อนจะเริ่มจากใจใคร ไม่เป็นไร ขอให้จบลงที่ใจเย็นๆของเราเอง ทำไว้ในใจว่าเราเย็นได้คนหนึ่ง ก็เหมือนได้น้ำขึ้นมาบ่อหนึ่ง ในนรกแห่งความแห้งแล้งนี้ หรือกระทั่งได้แสงฉายขึ้นมาที่ปลายอุโมงค์นรกบ้างแล้ว ทีนี้เรามาดูลักษณะของบ้าน9ข้อที่ไม่ถูกตามหลัก ทำอะไรก็ติดขัด ทำอะไรก็ไม่เจริญ อยู่แล้วจน ความฝันของใครหลายคนก็มักที่จะอยากมีบ้านเป็นของตัวเองสักหลัง บ้านที่ดีอยู่แล้วมีความสุขนั้นไม่จำเป็นจะต้องเป็นหลังใหญ่โต แต่จะต้องเป็นบ้านที่มีความน่าอยู่ และถูกต้องตามหลักของฮวงจุ้ย หากบ้านของเราไม่ดี ไม่ถูกตามหลักของฮวงจุ้ยนั้น ก็จะทำให้เจ้าของบ้านและผู้อยู่อาศัยในบ้านทำอะไรก็ติดขัด ไม่มีเงินทองเข้ามา เราลองมาดูกันว่า บ้านทั้ง7ลักษณะนี้ที่อยู่แล้วจะจนเป็นอย่างไร ข้อที่ 1 สภาพแวดล้อมของตัวบ้านและรอบบ้านมีความรกและสกปรกไม่น่าอยู่ สภาพแวดล้อมที่ดีจะต้องสะอาด ปลอดโปร่ง โล่งสบาย ควรที่จะหาเวลาจัดบ้าน ปัดกวาดเช็ดถู เพื่อที่จะได้ดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาในครอบครัว เข้ามาในบ้าน หากปล่อยทิ้งเอาไว้ให้สกปรก จะเสียทั้งสุขภาพกายและสุขภาพจิต ข้อที่ 2 ตัวบ้านที่อยู่ต่ำกว่าพื้นถนน หรือสูงกว่าถนน ตามหลักของฮวงจุ้ยแล้ว หากพื้นถนนสูงหรือต่ำจนเกินไป จะทำให้โชคเข้ามาหาตัวบ้านไม่ได้ แต่ก็มีวิธีแก้ นั่นคือ หากถนนต่ำก็ให้แก้ไขด้วยการเปิดร้านหน้าบ้านให้กว้าง เพื่อพร้อมที่จะรับเงินรับทองให้ไหลเข้ามาในบ้านของเรา ข้อที่ 3 มีสะพานตัดตัวบ้าน หากตัวบ้านของเราโดนสะพานบังหน้าบ้าน นั่นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกหลักและไม่เหมาะสม หากใครจะซื้อบ้าน ควรสังเกตดูด้วยว่ามีสะพานหรือมีอะไรมาบดบังบริเวณหน้าบ้านของเราไหม ข้อที่ 4 ตัวบ้านที่มีประตูหรือจำนวนหน้าต่างเยอะจนเกินไป เชื่อว่าจะทำอะไรเงินทองที่มีอยู่ในบ้านก็จะไหลออกนอกบ้านได้ง่ายๆ วิธีแก้ให้หาอะไรมาปิด โดยเฉพาะบานที่ไม่จำเป็นก็ให้หาอะไรมาบังเอาไว้ ข้อที่ 5 รั้วบ้านอยู่ในตำแหน่งที่ต่ำไป แม้บ้านจะสวยอยากจะโชว์ตัวบ้านของเรา แต่ตามหลักของฮวงจุ้ยที่ดีนั้นไม่ค่อยจะถูก เพราะจะทำให้เงินทองเก็บไม่อยู่ ไหลออกนอกบ้านได้ง่ายๆ ข้อที่ 6 บ้านที่มีประตูแล้วเปิดมาเจอกับบันได ตามหลักของความเชื่อฮวงจุ้ยนั้น เชื่อว่าจะทำให้เงินทองที่มีอยู่ในบ้านรั่วไหลออกจากกระเป๋า เงินไม่เข้า และที่สำคัญไม่ดีต่อสุขภาพด้วย ข้อที่ 7 ประตูเข้าบ้านมีความแคบ ถ้าอยากให้เงินทองเข้ามาเยอะๆ ประตูทางเข้าบ้านจะต้องสะอาดและมีความกว้าง ไม่ควรหาอะไรมาวางบังประตูของเรา ข้อที่ 8 ห้องครัวคือหัวใจของบ้าน ครัวคือโชคชะตาของผู้หญิงในบ้าน ถ้าครัวทรุด ผู้หญิงที่อยู่ในบ้านจะมีปัญหาสุขภาพ ถ้าหลังคารั่ว หมายถึงทรัพย์รั่ว ถ้าพื้นครัวมีโพรง ผู้หญิงบ้านนี้จะเจ็บป่วยได้ สิ่งสำคัญอีกอย่าง คือตำแหน่งของเตาไฟ คนจีนเชื่อว่า เตาไฟเป็นตัวแทนของผู้หญิงผู้ให้กำเนิด จึงห้ามตั้งเตาไฟในทิศตรงข้ามกับอ่างล้างจาน หรือไม่ควรตั้งเตาไฟติดกับอ่างล้างจาน และห้ามตั้งเตาไฟโดยใช้ผนังร่วมกับห้องน้ำ เพราะจะทำให้ผู้หญิงในบ้านป่วย แถมโชคลาภก็จะไม่เข้ามาในบ้านด้วย หากมีเตาไฟในบ้าน ควรใช้บ่อยๆ เพื่อหมุนเวียนพลังหยาง คือความร้อน ซึ่งจะต้อง balance กับพลังหยิน ความเย็นของน้ำในบ้านที่มีการเคลื่อนไหวด้วย ข้อที่ 9 ห้องนอนก็สำคัญเช่นกัน ห้องนอนที่เก็บของเยอะเกินไปจนดูรก ก็เหมือนเป็นการสะสมพลังลบไว้ ซึ่งจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพ ดังนั้นควรมีของน้อยที่สุด ข้อควรระวังอีกอย่าง อย่าให้ประตูห้องน้ำเปิดมาแล้วเจอเตียงเลย เพราะจะทำให้ป่วยสำหรับหัวเตียงไม่จำเป็นต้องหันไปทางทิศตะวันออกเสมอไป ถ้าในห้องนอนมีกระจก ไม่ควรให้กระจกหัน หรือสะท้อนมาที่เตียงนอน เพราะจะสะท้อนพลังดีๆออกไปหมด และถ้าห้องอยู่ชั้นล่างของบ้าน ห้ามนอนหันปลายเท้าไปทางประตูเข้าตัวบ้าน เพราะจะเหมือนการหามคนเจ็บคนตาย ให้ทุกคนลองสังเกตบ้านของตัวคุณเองดู หากตรงกับ 9 ข้อของลักษณะบ้านที่เรากล่าวมานี้ หากแก้ไขได้ให้รีบแก้ไข เพราะบ้านเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะใส่ใจและจัดให้ถูกต้องตามหลักความเชื่อของฮวงจุ้ย เพื่อสิ่งที่ดีจะได้เข้ามาหาตัวคุณและผู้อยู่อาศัยในบ้าน สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณที่มาเนื้อหาข้อมูลมาณที่นี้ที่ได้จัดทำเรื่องราวดีๆแบบนี้มาให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน หวังว่าท่านผู้ฟังคงจะได้รับประโยชน์และข้อคิดจากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อย สำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรมขอขอบพระคุณค่ะ